เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันไอ้โป้งไอ้มิตร
เฮ้ยมิตร มีอะไรวะสุริยาน้องชายกูล่ะ
ไอ้โป้งไอ้ชายา
ไม่ทันแล้วเวลานี้
หมายความว่าไง
สุริยามันถูกฆ่าศึกจับตัวไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
สุริยาถูกพวกมันจับตัวไป
จริงเหรอ
แล้วก็บอกอีก7 วันอ่ะมันจะบูชายันทั้งเป็นโดยการเผาทั้งเป็น
ตายแล้วกูจะไปช่วยเพื่อน
เฮ้ย
ทำไมวะ
มึงจะไปยังไงมีอยู่เท่านี้เองเนี่ย
เละแน่
ใจเย็นก่อนใจเย็นอย่าวู่วามตอนนี้กำลังเราน้อยมาก
ใจเย็นๆอย่าพูด
แล้วจะอยู่เฉยๆอย่างนี้ได้ยังไงเพราะอีก7
หา
วันเวลามันแป๊บเดียวเรามัวแต่หาโอกาสหากำลังพลนั่นคงไม่ทัน
ช่วยคิด
เราจะใช้กลยุทธ์เข้าไปช่วยเพื่อนได้ยังไง
ช่วยคิด
เอางี้เดี๋ยว
ใช้กำลังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
กำลังไม่ได้
เดี๋ยวเราปลอมตัวเข้าไปดีกว่า
ถูกต้อง
ปลอมตัวเข้าไปแล้วไปลักตัวสุยากลับออกมา
ปลอมตัวเป็นพม่าไหมพม่าไหม
ความคิดดีมาก
โอ้ยไม่เอาพูดยากเชนาเฮนาเมฮาเนเฮ
เฮ้ยทุกคนอ่ะปลอมตัวแล้วเอ้ยทุกคนยังไม่ได้ปลอมแต่ไอเนี่ยปลอมตัวแล้ว
เดี๋ยวกูปลอมไม่ขี้ลอยน้ำเข้าไป
โอ้กูจะไปช่วยอะไรก็ได้นี่ปลอมเป็นนี่ดีกว่าปลอมเป็นกระเทย
เฮ้ย
ปลอมเป็นผู้หญิงเนี่ยผมเป็นผู้หญิง
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ความคิด
ปากกระจิกกระจมูกนะ
ตั้งแต่ฉากแรกๆแล้วนะเนี่ยชอบนักน่าเกลียดผู้ชายอกสามศอกคิดดูซิจับดาบกำทวนอย่างพวกเรา
ปลอมเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเสมือนดอกไม้สวยๆเข้าไปในกองทัพมันสามารถให้คนในกองทัพพาไปหาสุริยาได้
คิดอะไร ใช่เหรอ
ไอ้อย่างมึงยังมองสวยได้นะ สภาพกูไม่น่าเป็นตุ๊ดนะ
ได้ทางนั้นแหละศัลยกรรมเนี่ยใช้วิธีเนี้ยพาให้มันทหารพาเราเข้าไปแล้วไปช่วยสุริยาออกมา
ไม่ดีหรอก
แล้วก็
ไม่ดีพี่เขาก็บอกไม่ดีแล้วกูคนหนึ่งกูก็ไม่เอา
ไม่ดีไม่ดี เราไม่เห็นด้วย
ซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวนมาเก่งกล้าสามารถมีทุกคนยกย่องแล้วมึงจะมาให้มาแต่งตัวเป็นกระเทย
นี่แหละเขาเรียกสงครามประสาททำแบบนี้ง่ายๆถ้ามึงไม่ทำเดี๋ยวกูทำคนเดียวก็ได้
กูไม่ทำ
เอาไปทำเดี๋ยวกูทำเองมึงมันไม่รักเพื่อน
อายเขา
ไอ้เรื่องแค่นี้จิ๊บจอยไม่ต้องไปออกแรงให้มันเสียแรงด้วยเนี่ยปลอมเป็นผู้หญิงเข้าไปพี่ขาพาไปหาสุยาหน่อยเดี๋ยวมันพาตะมึงไม่เดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูทำเองไม่มีใครกูทำเอง
บ้า
ทุเรศทุเรศ เราเป็นผู้ชาย
ไปแล้ว
ไปได้ไงไม่ชอบแบบนั้นอยู่แล้ว
ไม่ไปกูรู้ว่ามึงอะไม่มีทางไปกับมันเป็นอันขาด
มึงคิดอะไรมึงคิดอะไร
มึงคิดว่ากูจะไปอ่ะ อ้าวโธ่ จะอยู่ตรงที่อะไรไปก่อน
เฮ้ย
มึงบ้าเปล่า
อะไรกันเนี่ย
มึงคิดอะไร
ผมรู้พี่นะเป็นพี่คนโต พี่เป็นถึงแม่ทัพเป็นผู้นำทัพกำลังพลมาเป็นหมื่นเป็นแสน พี่จะไม่ยอมทำเรื่องทุเรศกับเพื่อนผมสองคนแน่นอนเหลือเราสองคนก็ยังดีพี่ เราหาวิธีอื่นช่วยกันคิดว่าเราจะทำแบบไง แทรกตัวเข้าไปเพื่อช่วยตัวสุริยะออกมาไอ้เรื่องแต่งหญิงรับรองเราไม่เอาเราสองคน
ใช่ ไพวันแต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราอ่อนแอบ้าง
ผมไปด้วยครับ
นะ ไปแล้วเหรอ ไพวัน
เอาไปเลยเหรอ
บางครั้งบางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าเราอ่อนแอบ้างมันก็อาจจะได้อะไรดีๆพี่ก็คิดว่าการที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยอ่ะ มันก็น่าจะดีนะถ้าหากว่าน้องพี่ตายอ่ะ แล้วพี่จะอยู่ได้ยังไงไพวันถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวพี่ยารักพี่จะไปช่วยน้องพี่ชายพี่เป็นพี่ชายที่แสนดีเอง เสีย
เกลียดตรงหางเสียง <laughs> ทีแรกก็มาดียังไงเลยเดี๋ยวไปกันหมดยังไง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  มันก็ต้องอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเมื่อไปกันหมดโลมาไม่น่ารีบเข้าเลยลูกน้าเหลือล้านน้าเหลือหนูไว้เป็นใครแม็กหนูจะรีบเข้าไป เอาละ ไม่เป็นไรโลมายังไปเลยแล้วต้อมจะเหลือเหรอ เอาไงเอากัน จะใส่ชุดผู้หญิงก็ต้องใส่ใส่ยังไงก็ต้องใส่จะดูได้ไม่ได้ก็ต้องดูดูกันไป แต่ช่วยโตโต้ก็ต้องทำเพราะเราเกิดมาเป็นพี่ชายแห่งชาติ
ดูครับว่า
รอด้วย
นี่แม่เขาช่วยตลอด
พระไม่มีเงินหรอก ใครเนี่ย ไว้ตายแล้วผู้ชาย
นี่
ขอรู้สึกช้า
พอเพลาหน่อยก็ได้ไหมคุณ
เออ
คือว่า น่าแปลกใจยิ่งนักเหตุใดคุณถึงมาติดคุกมืดแบบนี้แต่ผมขออนุญาตแนะนำตัว ผมให้นามว่าแม่ทัพสุริยาจากแผ่นดินปัญจลานครต้องการมาช่วยเหลือองค์หญิงพระกาวลี คุณพอจะทราบหรือไม่ ว่าองค์หญิงอยู่ที่ใด
ไม่ต้องไปตามที่ไหนหรอก เพราะผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่าน ก็คือองค์หญิงพระเกาวรีเอง
องค์หญิง หม่อมฉันขอประทานอภัย ที่หม่อมฉันไม่สามารถช่วยเหลือองค์หญิงกลับสู่แผ่นดินได้
ไม่เป็นไรหรอกนะ กลับไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับอยู่ด้วยกันมันที่นี่แหละ
แต่ทว่า หม่อมฉันยังมีพี่ชาย และก็เพื่อน พร้อมทั้งเหล่าทหารอีกมากมายคงจะต้องมาช่วยเราสองคนเป็นแน่ทว่าตอนนี้เราสองคน เพียงแต่เอาชีวิตให้รอดก่อน
จริงเหรอ แล้วอีกนานไหมอ่ะหญิงคิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่เหลือเกิน
หม่อมฉันก็ไม่ทราบ ว่าอีกเวลาใดถึงจะมาช่วย แต่ว่า บอกตรงๆว่าหม่อมฉัน หัวใจมันเหงาๆเพิ่งอกหักมาพระเจ้าค่ะ
เพิ่งอกหักมาเหรอ
ใช่
ตายแล้วฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งอกหักก็เหมือนกัน
องค์หญิงไม่ใช่อกหักหรอกดูอกหนักๆนะ
น่าเกลียด
หม่อมฉันล้อเล่น
แค่ 500 ซีซีเอง
โอ้ องค์หญิงพระเจ้าค่ะ หากไม่รังเกียจหม่อมฉันที่เป็นเพียงแค่แม่ทัพ โปรดรับหม่อมฉันไว้พิจารณาสักคนนะพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหญิงก็ขอใช้เวลาดูแล้วกันนะ
น้ำพึ่งเดือนห้า ใครว่า มันหวาน องุ่นสามพราน ที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุรา ต้อง ตา ติดตรึ ตากลม เอวคลึง คิดถึงแต่ตา วันวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ ฟุ้งซ่าน หวานกิริยา หวานที่ตาแสนหวานซาบซึ้งสวงหวาน ช่างหวาน จับใจ
สวรรค์ คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้
เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสง จันทราสบตาพาไว้ วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวัน จะมันมาจ้องมองตา
สวรรค์ คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ นั้นแปลงร่างได้
เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น